สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกเหมือนเดิมพี่น้อง กับข้างนอกฝนก็ยังตกเหมือนเดิม ตกทั้งวันนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เช้านี้ยันค่ำยันมืดก็ยังตกอยู่นะครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ พาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับ อ.สารคามของแท้นะครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ชุดบนลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ต่องวดนะครับ ไม่รอช้าปล่อยก่อนใครตั้งแต่ต่องวดนะครับ ชุดบนอย่างเดียวของ อ.สารคาม อันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายนะครับ จะเป็นชุดล่างอย่างเดียวนะครับผม ของ อ.สารคามชุดล่างอย่างเดียว ตอนนี้ อ.สารคามอยู่ในสาย สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
เป็นจังไดทั้งบ้าน ฝนตกบ่อาจารย์
ครับ ฝนตก
ฝนตกคือกันแม่นบ่
ครับผม ตกคือกัน
ตกคือกัน
นี่ก็หยุดแน่หรอ หยุด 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 ให้ตกตกอะไรอย่างนี้นะครับ
ตกตก หยุดหยุด แฮงแน่ เบาแน่ ท่านผู้ชม มัดมือ
ครับผม ไปเรื่อยๆ อยู่เมิดมื้อ
<laughs> ครับ <coughs> จังไดชุดล่างงวดนี่
ชุดล่างว่าสิปล่อยมีอยู่ เลขเด่นเลขนั่นจับคู่เลยล่ะครับ
ให้เลขวิ่ง ให้เลขวิ่งเลยจับคู่เล่นบ่
ครับผม
ชุดล่างงวดนี้เป็นงวดแรกแม่นบ่ อ.สารคาม
ครับผม ลองใส่งวดแรกเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาให้บ่าวเฒ่าลงนี่เป็นชุดบนล่างเนาะครับท่านผู้ชม
ครับผม มันจะเป็นบนล่าง
เดินดี เข้ามาตลอดท่านผู้ชม เข้ามาตลอดนะครับ
ครับผม
งวดนี้แยกให้บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง
ครับ
นะครับ ชุดบนลงไปแล้วท่านผู้ชม อันนี้ชุดล่าง งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ เอาจังไหนสูตร จะให้เลขวิ่งแล้วก็จับคู่เล่นมาครับ
ครับผม เลขวิ่งจับคู่เลยครับ
เลขวิ่งแล้วก็จับคู่เลยนะครับผม
ครับ
เอาเลยครับ วิ่งตัวใดเด่นตัวใดชุดล่าง
วิ่ง 9 วิ่ง 1 นะครับ
ครับ
เด่น 9 เด่น 1
ล่าง วิ่ง 9 กับ 1 ครับผม
ครับผม จับคู่ครับ
จับคู่ครับ
91 ครับ
91
94 ครับ
จับคู่กับอาจารย์ชุดล่างเนี่ย
มีประมาณสี่คู่ครับ
91 94 ครับ
97 ครับ
97
14
14
18ครับ
18
ครับผม
ครับหาคู่
ตามที่คู่หาคู่ครับหา
หาคู่เท่านั้น
ครับผมหาคู่ครับ
หลักหนึ่งนี่จับให้14กับ18
ครับครับผม
หลัก9 91 94 97
ครับ
ครับท่านผู้ชม เน้นตัวใดล่างนี่
เน้น94กับ91ครับ
เน้นที่91กับ94นะครับ
ครับผม
เลขวิ่งเนี่ย
วิ่งเก้าครับเน้นเลขเก้าเน้นเลขเก้าครับ
วิ่ง 9 นะครับผม
เน้นเลขเก้ารองหนึ่ง
นะครับ เน้นให้9รอง1ท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับอาจารย์สารคาม ชุดล่างนะครับผม ชุดล่างอย่างเดียว
ครับผม
ถ้า9นี่90มามากบ่อาจารย์
มีสิทธิ์มาอะไรเหรอครับ
90มีสิทธิ์มาได้
ครับผม
90มาได้แต่บ่เด่นบ่
ครับผมบ่เด่นมันมีของบ่ได้เด่นครับ
เด่น 9กับ1นี่ปักหลักให้เลยบ่หลัก10เลยบ่
ครับผมหลักสิบหลักหน่วยเหรอครับ มันไปเลยหลักทั้งหลักหน่วยอะไรอยู่หลักหนึ่ง
อ๋อคือว่าให้กลับตัวด้วยเห็นบ่
ครับผม
ชุดล่างนี้กลับด้วย
ตัวมันก็มี91ใช่ไหมครับผม
อะไรวะครับ
ตัวกลับมันเป็น91มันเป็นหลักหน่วยคือเราอยู่ครับ
คือ91เนี่ย
ครับครับผม
1 1ไปอยู่หลักหน่วยได้
ครับ
ครับ 9119
ครับผม
94นี่เด็ก97นี่กลับตัวบ่กลับ14 18เนี่ย
อยากเน้นตรงๆเหรอครับ
เน้นตรงๆนะครับกลับแต่9119เนาะ
ครับผมครับไปตรงกันดี ตัว
กลับ
เน้นตัวนั้นครับ
แต่ว่าให้เน้นตรงๆ ให้เน้นตรงๆเอาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งชุดบนด้วย
ครับผมเน้นตรงๆเลย
นะครับคือว่ามีเลขหยังอาจารย์เลขทูปน้ำบ่ อาจารย์
เลขธูปจุดมื้อวันศีลนั่นแหละครับ
จุดมือวันศีลที่ผ่านมานี่บ่
ครับผมเอาเอฟซีเบิ่งนำกันเลยครับ
เอาลงให้ FC เพิ่นนำเลขธูปเพราะว่าเห็นอาจารย์ส่งมาให้ผมนะครับผม
ครับ ครับผม
เลขธูป
โทรศัพท์คืนหายแล้วครับ
ครับ เลขธูปตัวไหนครับ ฮัลโหลครับ
สัญญาณหายเลยครับ ครับ
เลขธูปตัวไหนครับ
เลขธูปแม่น 5 แม่น 0 แม่น 9 ครับ
เลขธูป 509 ท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม 9 ครับ
509 เนาะ
ครับผม
เอาครับ เลขธูปของ อ.สารคาม ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าให้เบิ่งทั้งชุดบนชุดล่างนะครับผม
ครับ
ไปเบิ่งตัวเลขครับ สัญญาณไม่ค่อยดี นี่ครับ อ.สารคามนะครับ อยู่ในสาย ชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อ.สารคามมาลงเลขธูปให้นำนะ ให้เอฟซีเพิ่นนำแน่ เพราะว่าจุดวันพระที่ผ่านมานะครับผม คืนวันพระวันที่ 22 น่าจะเป็น 22 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นี่ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง เก้านี่มาแน่นอนบ่เก้านี่ ฟันธงได้บ่เนี่ย
ครับผม
อาจารย์สารคาม
ว่าสิมาแท้แล้วครับ
ครับ
ครับ
1 ตุลาคม 2566 ชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 9 รอง 1 91 94 97 14 18 ให้เน้นที่ 91 กับ 94 เลขธูปอาจารย์เราฝากเลขธูปไว้นำแน่ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่า 509 นะครับผม เอาให้เบิ่งชุดบนที่ อ.สารคามลงแล้วตั้งแต่ต่องวดพี่น้องนะครับ มี อ.สารคามชุดบนแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ มีหลัก 10 หลักหน่วยนำชุดบน ถ้าวิ่งวิ่ง 7 นะครับ 07 05 97 37 57 5 คู่เท่านั้นนะครับ ชุดบนเน้นที่ 07 กับ 05 05 50 นี่ก็ตรงกับเลขธูปเนาะอาจารย์เนาะ ได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินครับ
<laughs> สามตัวนะครับ สามตัว
นี่จะครับ ครับ ครับ
สัญญาณนะบ่ค่อยดี สามตัว 097 807 805 ชุดบนนะครับ นี่คือชุดบนพี่น้อง หลัก 10 หลักหน่วยบนนะครับเนาะ แคปหน้าจอ อันนี้ชุดล่างนะครับ เพราะว่าชุดบนลงตั้งแต่ต่องวดแล้ว นี่ครับผม เก้านี่มาบ่ล่างนี่อาจารย์ ได้ยินไหมครับ
ครับผม เก้ามันเด่นครับ เด่น 9 ครับ
เด่น 9 เลย
เก้ามาล่าง
งวดนี้เป็นยังไง บนล่างนี่มีโอกาสมั่นใจบ่
มั่นใจเลยครับ
มั่นใจเลยนะครับ
ก็มัก 91 เลยครับ หนูว่านะ
มัก 91 นี่บ่
เก้านี่แหละครับ
มัก 91 เลย
ครับผม
ท่านผู้ชม มัก 91 เลยครับ อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวของ อ.สารคาม ชุดล่างกับชุดบนนะครับ ชุดบนลงให้แล้ว นี่เอาแคปหน้าจอเอาอีกรอบนึงพี่น้อง ชุดบน 87 บ่แม่นเด้อนะครับ 87 บ่แม่น ชุดบนมี 3 ตัวด้วย ชุดบนมีหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ให้หลัก 10 หลักหน่วยเลยนะครับ แล้วก็เลขวิ่งวิ่ง 7 บน การันตีฟัน 7 07 05 97 37 57 สามตัว 097 807 805 นี่ชุดบน อันนี้ชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 แคปหน้าจอครับผม <laughs> เลขธูป 509 ฝากไว้นำบ่อาจารย์
ครับผม
ชุดล่างนี่ตรงๆมันบ่
ครับผมเนี่ยตรงๆครับ
เน้นตรงๆแต่ว่า9119กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ9119กลับตัวด้วยนะครับเน้น2คู่9194 97 14 18เป็นตัวร่องเลขทูปหา09ท่านผู้ชมครับผม นี่ถามมาตรงๆ
ครับ
ครับ เอานะครับอสารคาม นะครับล่างอย่างเดียวบ่าวทอชุดบนให้เบื้องน้ำท่านผู้ชมนะครับชุดบนเพราะว่าอาจารย์ลงให้ตั้งแต่ตองวดแล้ว <coughs> ตากฝนพี่น้อง <laughs> ตากฝนก็เริ่มจะมีน้ำมูก
ครับผมตากฝน
ออกไปเดินทางฝนตกตลอดมื้อนี่
เสียงอึ่งฮ้องระหม
<laughs> อึ่งยังออกอยู่บ่ติครับอึ่งยังออกอยู่ติ
ลำบากแล้วครับ ครับผมอึ่งฮ้องระหมอยู่เดี๋ยวนี้ครับ
เนาะครับบรรยากาศบ้านเฮาเองสิแหละท่านผู้ชม บรรยากาศบ้าน
ครับผมเสียงอึ่งเสียงเขียดฮ้อง
ๆครับ ทาบนนี้
เพราะว่าทางนี้เพิ่งตกนะครับมันเลย ทางพี่เพิ่งตกมันก็เลยหัวจะหาหัวจะออกครับ
โอ้หัวแต่มีฝนติทั้งผุนทั้งสารคามนี่
ครับผมมันก็มีมันก็บ่ค่อยแห้งเลยบ่ค่อยได้ออก
โอ
จั่งใด้บุ
ฝนไม่ค่อยดี
ครับ
ทั้งบ้านบ่าวเฒ่ารถโอ้ยหัวตะเวนสามมือ แดดสามมือนี่แดดสามมือก็แดดคักแดดเนี่ย พอแต่สามมือมามือที่สี่นี่ก็ฝนมาอีกแล้ว น้ำท่วมอยู่ครับบ้านทั้งบ้าน น้ำท่วมคักป่าหลายคัก
ท่วม
ป่าหลายคัก เอาบ่าวเฒ่าจะรบกวนสำเนียงแล้วครับผม
ครับครับ
ครับขอบคุณอสารคามครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
พาย FC เฮงๆ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับยิ่งรวยๆล่ะครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมชุดล่างอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะคลิปนี้เน้นล่าง <coughs> นะครับล่างวิ่ง9เด่น9รอง1 9194ชุดเด่น9119กับตัวน้ำครับชุดร่อง97 14 18ได้พี่น้องเด้ออาจารย์เป็นฝากเลขถูกไปน้ำแน่จุดขึ้นวันพระวันที่น่าจะเป็น22ที่ผ่านมานะครับ509เลขถูกท่านผู้ชมขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนให้ได้โชคให้เฮงๆน้ำกันงวดวันที่1ตุลาคม2566แอดมินมาถอดสวัสดีครับ